อยากรู้ไหมครับว่าในอดีตเราเคยตั้งสถานะคบกับใครบ้างใน Facebook สามารถใช้วิธีนี้ไปกดดูได้เลยนะครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Facebook ต่อไปให้กดขีด3ขีดทางด้านขวาบน จากนั้นให้กดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้นะครับ หน้าต่อไปนะครับให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาจนเจอกับเมนูบันทึกกิจกรรม เมื่อเพื่อนๆนะครับเจอเมนูนี้แล้วให้กดเข้าไปได้เลยครับ ต่อไปนะครับให้เรามากดข้อมูลส่วนบุคคลกดตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับให้มาดูในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ ให้มากดตรงนี้นะครับ จัดการข้อมูลโปรไฟล์ หน้าต่อไปนะครับให้กดไปที่ตัวกรอง เสร็จแล้วมากดหมวดหมู่ และกดไปที่ความสัมพันธ์ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ มันจะเป็นประวัติตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับว่าเราเคยตั้งสถานะคบกับใครบ้างใน Facebook รวมไปถึงสถานะอื่นๆ มันจะมาแสดงผลในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ และก็จะบอกช่วงเวลานะครับว่าสถานะนั้นอยู่ในช่วงเวลาไหน จะบอกวันที่ให้เราดูตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะย้อนดูประวัติในอดีตนะครับว่าเราเคยตั้งสถานะ หรือว่าเคยคบกับใครบ้างใน Facebook ก็สามารถเข้ามาเช็คข้อมูล เช็คช่วงเวลาจากหน้านี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเช็คดูว่าในอดีตเราเคยตั้งสถานะคบกับใครบ้างใน Facebook เพื่อนๆนะครับลองนำวิธีนี้ไปเล่นกันดูได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ